กราบสวัสดีท่านผู้ฟังนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมเบสและ GANGBEGE CH Channel อีกเช่นเคยครับ วันนี้มีกิจกรรมใหม่มานะครับ กิจกรรมภารกิจฤดูใบไม้ร่วงนะฮะเดี๋ยวเรามา ศึกษากิจกรรมใหม่ไปพร้อม ๆ กันนะครับ นี่ครับระยะเวลากิจกรรมนะครับ ตั้งแต่วันที่ 27 กันยายนนะครับ เวลา 9 นาฬิกาจนถึง 10 ตุลาคม เวลา 3ทุ่ม59 นาทีนะครับ รับรางวัลได้ถึง 11 ตุลาคมนะครับ เวลา 3ทุ่ม59 นาทีก่อน 4 ทุ่มนั่นเองนะฮะ รายละเอียดของกิจกรรมนะครับ กิจกรรมที่ 1 เคลียร์ภารกิจวันเคลียร์ภารกิจรายวันนะครับ และรับของรางวัลมากมายนะครับ รายการภารกิจนะครับก็จะมีการเข้าเล่นด่านเนื้อเรื่องนะครับกับบอสปัตตภีนะครับ 20 ครั้งนะครับ เข้าเล่น dungeon ไคลอส 20 ครั้งนะครับ เข้าเล่น arena นะครับ RTA นะครับ แล้วก็พวก guild war พวกทัทรัตนะครับ 10 ครั้งนะครับ และเข้าเล่นรอยแยกปัตตภีนะครับ หรือหลุมมิติ 20 ครั้งนะครับ ก็จะสามารถเคลียร์ได้ 4 ภารกิจต่อวันนะครับ ก็ภารกิจละ 1 ครั้งนะฮะ แล้วก็จะถูก reset ทุกวันนะครับ เวลา 4 ทุ่มนะครับ การเล่นในรอยแยกมิตินะครับ จะไม่ถูกนับรวมในภารกิจเล่นด่านเนื้อเรื่องนะครับ ภารกิจเข้าเล่น World Arena นะครับ จะไม่นับการต่อสู้เชื่อมสัมพันธ์นะครับ แต่จะนับการต่อสู้ในโหมด Team Battle 2-2 นะครับ เนื้อหากิลนะครับจะนับภารกิจการเข้าเล่นในสงครามกริลนะฮะสงครามแห่งการยึดครองนะครับ และเขาวงกตทาทารัตนะครับ และจะมีการนับแต้มหากชนะในการเล่นเขาวงกตทาทารัตเท่านั้นนะครับ กรณีของการต่อสู้ในด่านจำกัดเวลานะครับ จะนับจำนวนชัยชนะในเขาวงกตเมื่อการต่อสู้จบลงนะครับสำหรับ ภารกิจรายวันนะครับ รางวัลนะ ก็จะมีเคลียร์ภารกิจที่1นะครับ รับหินมานา 100,000 ก้อนนะครับ เคลียร์ภารกิจที่2นะครับ รับพลังงาน 100 หน่วยนะครับ เคลียร์ภารกิจที่ 3 ขึ้นไปนะครับ รับไอเทมอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ระหว่างหิน summoner 50 ก้อนนะครับ คริสตัล 30 เม็ด หรือคัมภีร์เวทมนต์1ม้วนนะครับ อันนี้ก็ แล้วแต่ใจชอบนะครับว่าจะเป็นหินมโนนะฮะ หินมโนนั่นแหละฮะ50 ก้อนนะครับ คริสตัล30 เม็ดนะครับ เอาไว้ re energy นะฮะ หรือจะเป็นคัมภีร์เวทมนต์1ม้วนนะครับ เอาไปสุ่ม monster กันนะครับ จำนวนภารกิจที่เคลียร์วันนี้นะฮะ จะและรางวัลจะถูก reset ทุกวันนะครับ เวลา 24 นาฬิกานะครับ นั่นหมายถึงว่าเคลียร์แล้วต้องรับก่อน 4 ทุ่มนะ รางวัลสำหรับการเคลียร์ 3 ภารกิจจะถูกเปลี่ยนแปลงทุกวันนะครับ เวลา 4 ทุ่มนะครับ เป็นไอเทมอย่างใดอย่างหนึ่ง ระหว่างหิน summoner นะหิน summon คริสตัลและหรือ คัมภีร์เวทมนต์นะครับ อ๋อ ขอโทษนะครับ ภารกิจที่ 3 เนี่ย คือเขาจะสุ่มนะครับ จะเปลี่ยนไปทุกวันนะครับ ระหว่างหิน summon คริสตัล30 เม็ดกับคัมภีร์นะฮะ คือจะสุ่มไปทุกวันนะ ไม่ได้ให้เลือกนะครับ ขอโทษด้วย กิจกรรมที่2นะครับ รับรางวัลพิเศษตามจำนวนการเคลียร์ภารกิจสะสมนะครับ เคลียร์ภารกิจทั้งหมด 5 ครั้งนะครับ รับ booster EXP 24 ชั่วโมง 1 อันนะครับ เคลียร์ภารกิจทั้งหมด 10 ครั้ง รับเหรียญโบราณ20 เหรียญนะฮะ เคลียร์ภารกิจทั้งหมด 15 ครั้ง รับคัมภีร์ธาตุนะครับ อย่างละ 1 ม้วนนะครับ3ธาตุนะอัคคีวายุวาลีนะครับ เคลียร์ภารกิจทั้งหมด 20 ครั้ง รับเหรียญโบราณ 30 เหรียญนะครับ เคลียร์ภารกิจทั้งหมด 25 ครั้ง รับคัมภีร์แสงมืด 1 ม้วน โอ้เยี่ยมมากเลยฮะ มาอีกแล้วคัมภีร์แจกแสงมืดนะฮะ เราจะลุ้นกันอย่างมีความหวังทุกครั้งที่กิจกรรมนี้มาแบบนี้มานะฮะ เคลียร์ภารกิจทั้งหมด 30 ครั้งนะครับ หินหลอม 1 ก้อนนะฮะ ถือว่าของรางวัลดีมากนะฮะอย่างน้อยๆต้อง 25 ครั้งนะครับเพื่อนๆ เพื่อรับคัมภีร์แสงมืดนะครับ และหมายเหตุกิจกรรมไว้นิดนึงนะครับ สามารถรับของรางวัลได้ภายใน 24 ชั่วโมงหลังจากสิ้นสุดกิจกรรมนะครับ กรุณา restart เกมหากกิจกรรมเริ่มต้นขึ้น ในขณะที่ผู้เล่นกำลังอยู่ในเกม เพื่อหลีกเลี่ยงการ delay ของกิจกรรมที่อาจจะเกิดขึ้น ประมาณนี้นะก็หมายถึงว่า ทำเสร็จแล้วถ้ายังไม่ได้ของรางวัลหรือว่า quest มันไม่ reset ก็ออกเข้าเกมใหม่ประมาณนั้น นะครับก็ เป็นกิจกรรมที่เราต้องทำตาม routine อยู่แล้วนะฮะ routine ที่ผมพูดถึงก็ผมเคยอธิบายไว้ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับว่า 1 วันมือใหม่ต้องทำอะไรบ้าง มี routine อะไรที่เราต้องทำบ้างนะฮะมันก็จะอยู่ใน กิจกรรมนี้พอดีเลยนะฮะก็นะครับถือว่าไม่ยากนะฮะไม่ยากนะครับก็ฟาร์มปกตินะครับลงบอสปัตตภีนะฮะ ฟาร์ม rune ฟาร์ม โถงธาตุนะครับหรือจะเข้าต่อสู้ใน arena นะครับ ไม่ยากนะฮะอ่ะ วันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับกิจกรรมใหม่นะฮะแล้วเดี๋ยวกิจกรรมหน้ามีอะไร ผมจะมาพูดคุยกับเพื่อนๆอีกเลยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ